สัพเพ ธัมมา อนัตตา นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ตถาคตจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่ตามธรรมดา ธรรมทิตา ความเป็นกฎตายตัวตามธรรมดา ธรรมนิยามตา ความที่สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพ สงขารา อนิจจา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอก ย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เข้าใจได้ง่ายว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ตถาคตจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่ตามธรรมดา ความเป็นกฎตายตัวตามธรรมดา ความที่สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ สัพเพ สงขาราทุกขา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอก ย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เข้าใจได้ง่ายว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ตถาคตจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่ตามธรรมดา ความเป็นกฎตายตัวตามธรรมดา ความที่ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา สัพเพ ธัมมา อนัตตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอก ย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เข้าใจได้ง่ายว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา